ทีนี้ไปดูกันต่อที่จังหวัดพังงานะครับ ต้องบอกว่าสวยงามมากๆกับหาดทรายขาวน้ำใส หาดเจ้าหญิงในหมู่เกาะซิมิลันครับ บรรยากาศการท่องเที่ยวในพื้นที่อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะซิมิลันอำเภอคุระบุรีจังหวัดพังงานะครับเป็นไปด้วยความคึกคัก หลังเริ่มเปิดเกาะรับนักท่องเที่ยวเมื่อวันที่ 15 ตุลาคมที่ผ่านมาทำให้มีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาจำนวนมากนะครับ ความงามของหาดเจ้าหญิงก็คือหาดทรายจะขาวสะอาด น้ำทะเลสีฟ้าสดใส และยังเป็นที่ตั้งของหน่วยพิทักษ์อุทยานที่สล.1 เกาะเมียงในอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะซิมิลัน โดยหาดเจ้าหญิงก็มีความยาว 400 เมตรนะครับ เป็นจุดดำน้ำดูปะการังน้ำตื้น สามารถลงเล่นน้ำได้ บนเกาะมีเส้นทางธรรมชาติศึกษาธรรมชาติ ระยะทาง 300 เมตร เป็นป่าดิบชื้น ซึ่งระหว่างทางหากโชคดีก็จะพบกับปูไก่ ปูเจ้าถิ่นของหมู่เกาะซิมิลัน มีปลาทะเลสวยงามตามแนวปะการังนะครับ เช่น ปลานิโมหรือว่าปลาการ์ตูน ปลาผีเสื้อ และก็หอยมือเสือ รวมถึงเต่าทะเลด้วยสำหรับช่วงฤดูกาลท่องเที่ยวในปีนี้นะครับ ก็จะเปิดให้เข้าชมระหว่างวันที่ 15 ตุลาคม ถึง 15 พฤษภาคม ปี 67 นะครับ